สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับคุณดาด้านะครับ แล้วก็หมอแทนนะครับ มาไลฟ์ให้น้องน้ำทิพย์นะครับ
หลังจากช่วงสงกรานต์นะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสสวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์กับ ลูกเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็ แม่ๆของน้องน้ำทิพย์ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์ของ elephant อยู่ตอนนี้ค่ะ
Hello everyone for สวัสดีปีใหม่ from Thailand, and we call it is from the after the Songkran festival from Thailand. This is the first live of Namtip. Hello for the followers of Namtip and everyone from all around the world. Today we're gonna live an update about the size or the behavior of Namtip after they live here around 2 months, right?
ค่ะน้ำทิพย์ก็อยู่ที่นี่มา2 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ได้มี คุณแม่นะคะ มีทั้งมาลัยทอง มีทั้ง มินตรานะคะ มา nominate เพื่อที่จะเป็น nanny ของน้ำทิพย์นะคะ ตอนนี้น้ำทิพย์ก็ค่อนข้างมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับมาลัยทองเนี่ยก็คือกินนอนอยู่ shelter ด้วยกันทานอาหารด้วยกันทุกวัน แล้วก็นอนใน shelter เดียวกันเนี่ยมา2 อาทิตย์แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องไปข้างหน้าดีกว่าเนาะค่ะ
Since Namtip stay here, we serve Namtip for the nanny, Malai Tong, and another one,
มินตรา
Mintra. And now Namtip, she is very happy with Malai Tong a lot. It's like a buddy. Malai Tong teach everything is like behavior of the elephant to Namtip, how to get into the herd or the things that the behavior that the elephant should do when they stay in the herd.
นี่นะคะ น้องน้ำทิพย์นะคะ ก็กำลังเรียกคุณแม่มาลัยทองนะคะ ตรงนี้เรามีอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ในจุดที่ทุกท่านจะได้เห็นน้องชัดๆนะคะ น้องน้ำทิพย์เนี่ย คนที่มาถ่ายทำน้องน้ำทิพย์เป็นประจำแล้วก็ควานช้างก็บอกว่าน้องน้ำทิพย์เนี่ยเขามีภาษาพูดแปลกๆเหมือนกัน ซึ่งเราที่อยู่ทางเชียงใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะคะ เวลาเขาพูดกับแม่มาลัยทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการพูดที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง ซึ่งเราไม่ค่อยจะคุ้นหูสักเท่าไหร่นะ คะ
We got the information from the Mahout that the Namtip or the elf or the other elephant, she has the specific language for the herd. Like you can see the behavior before Namtip called the Malai Tong, "Hey, please coming," or something. It's the special for Namtip and in the herd. And also, just wait a minute, I just have to go to. Okay.
นี่นะ คะวันนี้เรามีแตงกวานะคะเราก็จะมีข้าวปั้นด้วยนะคะก็จะเป็นเหมือนข้าวต้มมัดค่ะมีแตงกวาข้าวต้มมัดแล้วก็มี
And now Namtip
มะละกอนะคะมะละกอสุกค่ะซึ่งล้างแล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะสังเกตว่าน้องน้ำทิพย์ก็ยังชอบกินแตงกวาเหมือนเดิมเพราะว่าเขากินบ่อยมากๆเลยนะคะสำหรับแตงกวาสมัยตอนที่ยังอยู่กับเจ้าของคนเดิมค่ะก็กินแตงกวาบ่อยแล้วก็จะชอบไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยจะ มีแตงกวาเป็นอาหารหลักของน้ำทิพย์เสมอ
Comparing the first time Namtip stay here, we cannot to get too close with Namtip, but now today we can stay or it's like go to close Namtip more than before. And the food for Namtip, the man is Namtip very love to have cucumber,
Cucumber.
and another one, she's really really like it is
Banana and papaya.
and papaya, and also we serve Namtip with the sticky rice steam. She's love is so much.
วันนี้ก็ชอบนะคะวันนี้ลองเอา มีเสียงด้วยมีเสียงพอเห็นคุณแม่ อยู่ข้างหลังก็เหมือนจะเรียกคุณแม่นะคะมาลัยทองก็ตามมาข้างหลังติดๆนะคะเพราะว่าวันนี้เขาเล่นน้ำไปแล้วค่ะวันนี้ก็เลยเล่นแป๊บเดียวนะคะ
Not that voice, yeah.
มาลัยทองเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับขาค่ะขาของมาลัยทองเนี่ยพิการนะคะ ฝั่งด้านขวานะคะก็จะค่อนข้างเดินเหินลำบากนิดนึงนะคะมาลัยทองก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนกับระเบิดนะคะที่ชายแดนก่อนที่เราจะช่วยเหลือมาค่ะสังเกตที่ขาของคุณแม่มาลัยทองนะคะก็จะมีความพิการอยู่เยอะแล้วก็คุณหมอก็ยังจะต้องทำการรักษาค่ะทุกวันเหมือนกันค่ะ
Namtip, she is always call Malai Tong all the time because the Malai Tong has a problem in the left eye, like because she has the it's like a bomb in the past, and then Namtip always call the Malai Tong because she walk slowly. And also we have to update about the problem of the eyes of Namtip in the left eye side, that the first time she has the ulcer and let make the lots of tears in the eyes of Namtip, but today the eye is very good, and now I think it's completely healed and no more tears and no more ulcer, just only a little bit of the scar in the eyes. But today is good, everything is good, very, very good. Now it's clear for the ulcer in the eyes.
ค่ะคุณหมอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่น้ำทิพย์มาที่นี่ตอนแรกอะค่ะเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับตาข้างในอะค่ะซึ่ง
มีแผลที่ตา
ตลอด2 เดือนเป็นแผลที่ตานะคะตลอด2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอก็รักษาทุกวันค่ะยอตาแล้วก็ให้ยาตลอดนะคะเกี่ยวกับตาที่มีปัญหาค่ะคิดว่าตอนนี้ค่ะไม่มีน้ำตาไหล เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะรักษาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเหมือนกันน้องน้ำทิพย์ก็อาจจะเกือบหาย คิดว่าหายแล้วอะค่ะที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่มีน้ำตาหยดลงมาเหมือนที่เราเคยเห็นกันช่วงแรก
ตอนนี้หายแล้วใช่แล้วครับ
ๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแน่นอน คุณแม่ๆทุกคนจะเห็นว่า ผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่มาเนี่ยแห้งมากเลย ตอนนี้ลงน้ำอาบน้ำทุกวันใช้น้ำในการขัดตัวทุกวันเนี่ยแล้วก็ถูไถเนี่ยก็คิดว่าผิวเนี่ยไม่แห้งเหมือนที่ตอนมาแล้ว แล้วก็น้ำหนักเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น
400 500โล
400-500 กิโลแล้วนะคะขนาดนั้นเลยอะคะคุณหมอ
Yes. I talked with Dr. Dish and Dr. Gale. They said that they weight Namtip, I think maybe last week. They said Namtip had gained weight around 400 to 500 kilograms.
โอ้โห
Yes.
เมื่อสักครู่นะคะ คุณหมอเล่าให้ฟังว่า 2 เดือนที่ผ่านมาเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ได้มีการชั่งน้ำหนักน้องน้ำทิพย์ล่าสุดเนี่ย น้ำหนักขึ้นมา 400-500 กิโลนะคะ โอ้โห นี่เ ป็นเรื่องน่าดีใจมากๆ
And you can,
สังเกตด้วยตาเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วค่ะว่าพัฒนาการดีขึ้น
yeah.
แล้วก็ผิวสวยขึ้น ตาทุกอย่างดีขึ้น แล้วน้ำหนักเนี่ยที่เขาเพิ่งชั่งกันมาเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไป 400-500 กิโล โอ้เยอะมากนะคะ
You can see the structure of the body. No more of the bone. It's like the bone in the shoulder area and in the ribs and in the hips and also in the spine, fulfilled with the muscle. And also the skin condition of Namtip now not dry as the first day. Today is moisture. Everything is good for the skin condition.
ค่ะตอนนี้นะคะอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นนะคะว่า น้องน้ำทิพย์นะคะแล้วก็มาลัยทองอันนี้เราเห็นทั้งคู่กันนิดนึงมาน้ำทิพย์แล้วก็มาลัยทองเนี่ยค่ะอาศัยอยู่ใน shelter ด้วยกันเนี่ยมา2สัปดาห์แล้ว ทดลองให้อยู่ด้วยกันทานด้วยกันเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยก็ทุกอย่างค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เราก็เข้าใจว่าน้ำทิพย์เนี่ยน่าจะเลือกมาลัยทองเป็น nanny แล้วค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเอา น้ำทิพย์แล้วก็มาลัยทองเนี่ยค่ะไปแนะนำให้กับโขลงของมาลัยทองข้างนอก ซึ่งก็จะมีมินตรา มีกระแต แล้วก็มินตากระแต แล้วก็พรสวรรค์นะคะ ทั้งหมด 3 เชือก ซึ่งเป็นครอบครัวของมาลัยทองเนี่ย คิดว่าต้องพาน้องน้ำทิพย์เนี่ยออกไปเพื่ออยู่กับครอบครัวนี้ค่ะแล้วอาจจะมี introduce หรือว่าแนะนำให้รู้จักกับครอบครัวอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็จะเป็น step by step เป็นทีละขั้นตอนไป เราก็จะไม่อยากเร่งรีบในขั้นตอนต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มสบายใจกับมาลัยทองมาลัยทองก็ดูแลน้องดีมากนะคะ น้องก็ติดมาลัยทองเหมือนกัน เราก็จะเริ่มทีละ step step ไป ก็จะไม่ก้าวกระโดดจนเกินไปค่ะ
From the step to From the step to step, first time Namtip has been quarantined in the shelter area, and then we introduced Namtip to the nanny like Pornsawan, Mintra, and Malai Thong. But now we know that Namtip accepted with the Malai Thong, and she loved Malai Thong so much. The next step, we're gonna take Namtip and Malai Thong outside the shelter and introduce to the member of the Malai Thong herd, which comprised of Malai Thong, Pornsawan, Mintra, and also other herds, and Kate, and also we may introduce Namtip to other herds.
กระแต นี่นะคะแม่ๆก็ส่งข้อความมาบอกว่ายินดีมากเลยที่น้องน้ำทิพย์เนี่ยน้ำหนักขึ้นตัวสวยขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาตลอดเลยก็รู้สึกดีใจกับทุกท่านแล้วก็เราก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่เราเห็นพัฒนาการของน้ำทิพย์ในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นไปกับเราอะนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจด้วยเหมือนกันเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูความใกล้ชิดระหว่างนี้นะคะเขาก็จะมีสเปซระหว่างกันค่ะเขาก็จะไม่ใช่แบบว่าโอ้ต้องกินต้องติดกันตลอดเวลาทุกคนก็มีสเปซของตัวเองค่ะเวลาทานก็ทานเวลาเล่นก็เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
Thank you for everyone and the Namtip's follower and the follower from all around the world to greet with that Namtip is get better day by day. And if you have the questions or would like to know something more about Namtip conditions, you can comment in the inbox or in the comments box below to ask that. I will let you know about the thing that you would like to know.
ค่ะก็ถ้ามีคำถามนะคะก็สามารถส่งมาได้นะคะในคอมเมนต์ที่เรากำลังไลฟ์อยู่เลยนะคะก็เดี๋ยวคุณหมอจะตอบให้นะคะ
ตอนนี้ก็คือให้ดูภาพบรรยากาศของน้องก่อนนะฮะว่ามีความสุขขนาดไหนนะครับ
มีแม่ๆคอมเมนต์ว่าชอบแตงกวาใช่ชอบแตงกวามากไม่ว่าจะมีอะไรให้ทานก็ตามแตงกวาเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าน้องน้ำทิพย์เนี่ยเขาจะแบบ ชอบแตงกวาที่สุดค่ะ
Whatever Namtip has, she loves cucumber, the first and the one and only. One more thing that some comments asked us about the behavior of raise the leg. Now we cannot see the behavior <laughs> like that since the I think maybe last 2 or 3 weeks no more for the raise of the leg. She can stand like normal, no more raise the leg because there's no pain in the leg.
นี่นะคะที่คุณหมอเล่าเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เขาทานหรือเวลาที่เขาทำอะไรเนี่ยน้ำทิพย์เขาจะเอาขาเนี่ยไปพักไว้ข้างหลังเสมอนะคะตอนนี้เท่าที่เราดูเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะคะเขาสามารถยืนเต็มเท้าได้ทั้งหมด4เท้าอะค่ะยืนเต็มทั้งหมดเลยก็จะไม่มีลักษณะอาการพักเท้าให้เห็นเหมือนที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะตามที่คุณหมอเล่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ
And the behavior that is very good, I think, is the familiar to the mahout and familiar to our staff more than the first day, because in the first day they're not, it's like Namtip not rely on everyone, but today she feel comfortable and rely on everyone. Then she can come to say hello to us and then go to eat and to say hello more than comparing the first day. พฤติกรรมที่น้องน้ำทิพย์ ที่พวกเราค่อนข้างรู้สึกดีใจมากๆก็คือเขารู้สึกมีความสบายตัวมากขึ้นแล้วก็มีความไว้วางใจให้กับพี่ๆควานนะครับแล้วให้ความไว้วางใจกับคุณหมอกับสตาฟของเราทุกๆท่านสามารถเข้ามาใกล้แล้วก็ทักทายได้นั่นคือแสดงถึง การแสดงออกพฤติกรรมตามธรรมชาติไม่มีความกลัวเขาสามารถอยู่ได้อย่างเป็นสุขที่ในบ้านหลังนี้นะครับ
ก็แสดงถึงความไว้ใจนะคะซึ่งก็มีความไว้ใจให้ใจกับ คนที่เลี้ยงนะคะก็จะไม่เหมือนวันแรกที่มาก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นในทุกๆทางค่ะแล้วก็เรื่องกินเก่งเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะคะกินเก่งมากจนน้ำหนักขึ้นประมาณเกือบ500กิโลใน2เดือนเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นพัฒนาการที่ปกติเวลาที่เราช่วยเหลือช้างมาใหม่เนี่ยค่ะน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะตามอาหารที่เขาได้รับแล้วก็สารอาหารที่เขาได้รับแต่ว่าสำหรับน้ำทิพย์เนี่ยต้องบอกจริงๆว่ากินเก่ง มากๆกว่าช้างปกติเราจะช่วยเหลือช้างแก่ช้างพิการช้างเจ็บป่วยมาการกินเนี่ยเขาก็จะกินตามอายุตามสภาพของเขาค่ะแต่น้ำทิพย์เนื่องจากด้วยที่ยังเป็นเด็กอยู่ทำให้การกินของเขาเนี่ยค่อนข้างทานได้มากแล้วก็เมื่อเรามีอาหารให้เพียงพอแล้วก็สารอาหารครบถ้วนเนี่ยพัฒนาการในเรื่องของน้ำหนักเรื่องรูปร่างก็เลยไปค่อนข้างเร็ว นี่นะคะอยู่คู่กันสังเกตว่าสิ่งที่หมดไปก่อนก็คือแตงกวาจะเล่าเป็นทริคนิดนึงค่ะสำหรับที่ Elephant Nature Park นะคะจริงๆแล้วเนี่ยช้างของเราส่วนใหญ่จะชอบทานผลไม้ที่มีรสหวานมากมากก่อนนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรามีแตงกวาเรามีกล้วยแล้วก็เรามีมะละกอเนี่ยแล้วก็แตงโมเนี่ยช้างส่วนใหญ่จะเลือกทานของที่หวานมากกว่าที่สุดก่อนนะคะจะเป็นแตงโม แล้วก็จะมาเป็นกล้วยมาเป็นมะละกอสุดท้ายเนี่ยถึงจะกินแตงกวาอันนี้คือช้างโดยทั่วไปของเราแต่น้ำทิพย์เนี่ยทำในทุกอย่างตรงข้ามเขาจะชอบ แตงกวามากมากที่สุดอันดับที่1แล้วก็ไล่ต่างๆลงมานะคะก็จะไม่เหมือนกับช้างอื่นที่อยู่ที่นี่ค่ะก็จะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ลักษณะเฉพาะตัวของน้องน้ำทิพย์มากๆนะคะ สังเกตเห็นความน่ารักนี่ตาเธอก็สวยแล้วนะลูก
At the ENP, every elephant, they love the food. They love that they're gonna choose the sweetest first. But Namtip do think that's contrast. She loves to have the cucumber first and then back to the banana and papaya, which is opposite with the other elephants.
Opposite.
She come to touch, she come to <laughs> say hello us.
นี่ค่ะก็ขี้เล่นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทักทายอยู่นะคะลูก
And she can say
เนี่ยค่ะก็จะคอยทักทายเราอยู่เสมอ
the language จ๋า now she can speak. เขายังพูดคำว่าจ๋าได้อยู่ไหมฮะ
ยังได้ค่ะเขาก็จะพูดของเขาเองโดยที่เราไม่ต้อ
เราทดสอบไหมครับ
งสอนเขาก็ยัง พูดได้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตน้องน้ำทิพย์กับแม่มาลัยทองสั้นๆให้กับทุกท่านนะคะให้กับแม่ๆทุกท่านได้ รับชมค่ะให้หายคิดถึงนะคะหลังจากช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้อัปเดตมาพักหนึ่งค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่ได้อัปเดตน้องน้ำทิพย์ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ ยินดีนะคะที่น้ำหนักน้องน้ำทิพย์ขึ้นไปเยอะมากเลยค่ะ
Thank you for everyone. This is an update since Songkran Festival in Thailand. The first update that about the body condition score, the eye ulcer, and the behavior of the to get into the Malai Thong, and also about the nanny, and also the we're gonna plan on to make Let Nam Tip and Malai Thong outside the shelter to introduce to other hosts. Thank you everyone, and thank you the our followers from all around the world. If you would like to support us, you can follow us on the Save Elephant Foundation Facebook page, TikTok, Instagram, and also on the YouTube in Elephant News. And also you, if you would like to sponsor us in Thailand, you can call to 053
272
272855, and also you can inbox us at Save Elephant ORG. Thank you very much.
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะ รับชมคลิปน้องช้างต่างๆ ความน่ารักต่างๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ Elephant Nature Park แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเพจของ Elephant นะคะ สามารถกด follow ค่ะ เวลาที่เราจะไลฟ์มันก็จะขึ้นติ้งขึ้นมาให้เรารู้นะคะ ว่าจะมีไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมน้องน้ำทิพย์ก็สามารถโทรศัพท์มาได้ก่อนเลยนะคะที่ 053-272-855 ค่ะ ก็จะมีน้องๆคอยรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็บอกวันที่ว่างสำหรับการเข้าเยี่ยมชมน้องช้างต่างๆ ในมูลนิธิไม่ใช่เฉพาะน้องน้ำทิพย์อย่างเดียวค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ